วันนี้พี่อ้วนได้เมนูกบเด้อพี่น้องเอ้ย กบปาดทำความสะอาดดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ทำสะอาดดีๆ เพื่อนตำข่าตะไคร้หัวหอมหัวเทียมพี่น้องพริกเกลือใส่ลงไปนี่ เพื่อนก็จะ เอาลงเลยพี่น้องเลย เอาลงเรียบร้อยพี่อ้วนก็จะปรุงไปเลยอย่างนี้แหละพี่น้องดูเด้อ พ่อใหญ่ชู พ่อใหญ่ชูนี่เกิดก่อนพี่อ้วนเด้ ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยผงปรุงรสสักหน่อยพี่น้อง ผงปรุงรสสักหน่อย ตามด้วยน้ำปลาสักหน่อยพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลาสักหน่อย พี่อ้วนจะใส่น้ำปลาร้าสักนิดนะพี่น้องนะสักช้อนหนึ่งพี่น้อง เอาช้อนเดียวพอพี่น้อง แล้วพี่อ้วนจะโคเลเลยทีนี้พี่น้อง คลุกเข้าให้เข้ากันเด้อวันนี้พี่อ้วนจะนึ่งกบ สมุนไพรเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง คลุกเข้าเครื่องสมุนไพรต่างๆเข้ากันเรียบร้อยหมดเนาะพี่น้องเนาะ พี่อ้วนก็จะจัดเด้อพี่น้องเด้อจัดไอ้ ใบผักพี่น้องพวกผักพวกอะไร แต่พี่อ้วนก็จะเอาเรียงเลยพี่น้องเด้อ เอากบมาเรียงเลยเด้อพี่น้องเด้อกบมาเรียง แต่พี่อ้วนจะเอากบมาเรียงเรียงเรียงดีๆเลยพี่น้องเด้อแล้วค่อยเอาเป็นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ กบหนึ่งสมุนไพรพี่น้อง จัดเรียงใส่ผักอย่างดีเลยพี่น้องเลย พี่อ้วนก็ใช้ พริกกะเหรี่ยงลงไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็เอาผักชีลาวหอมๆลงไป ผักชีลาวพร้อมด้วยพี่น้องเด้อหนึ่งลงไปให้หอมๆมีอัน แมงลักพร้อมพี่น้อง แมงลักเรียบร้อยเลยทีนี้พี่ว่าจะเอาไปหนึ่งเด้อทีนี้พี่น้องเอ้ยให้มันหอมๆเตาหนึ่งพี่น้องเตาถ่านเลย ทีนี้ก็ฝาปิดเลยนะพี่น้องเอ้ยทีนี้ รอดูเด้อพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้องอุ้ยอุ้ยเลยพี่น้อง หนึ่งกบสมุนไพร แซ่บๆน้ำพริกอ้วนเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ดูพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้กบหนึ่งสมุนไพรเด้อพี่น้องเอ้ยสีสัน น้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเลยพี่น้อง โอ้สีสันน่าทานมากเมนูกบนี่ได้หลากหลายเมนูเนาะครับเนาะ ผัด กะเพรานะครับเนาะผัดเผ็ด ผัดเผ็ดกะเพราได้นะครับเนาะ ตำป่นกบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อบ้านเฮาบ้านอีสานบ้านเฮาปัด ตำป่นกบก็แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ยอันนี้อัน ดูพี่น้องโอ้ย น่าทานมากพี่น้อง มือเลยพี่น้อง เอ้ย แซ่บพี่น้อง ซีฟู้ดก็แซ่บพี่น้อง อืม เยี่ยม หอมมากพี่น้องแซ่บ คือเรา นึ่งกบใส่สมุนไพรพี่น้อง พี่น้อง เยี่ยม สมุนไพรที่พี่อ้วนมักปะนี่เนี่ยพี่น้อง สุดยอดความแซ่บแหละพี่น้อง ลูกโดด มะเขือ ร้อนพี่น้อง
ไปเรื่อยๆ
โอ้
น้อยเราก็
กะหล่ำ
น้อยเรามีมากเราก็ทำตามมาก ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
กินกับข้าวเหนียวเนี่ยแซ่บเลยพี่น้อง ข้าวสวยก็จะแซ่บมาก
ได้ยินก็ช่วยบอกต่อๆ กันไป
มีลูกโดดมีอะไรครบเครื่องเลยพี่น้อง แซ่บมาก น่าทานมากพี่น้อง
เรามีนัดหมายในการสร้างบุญสร้างกุศล ในการทำบุญเข้าพรรษาในวันพระ เป็นวันธรรมสวนะของพระสงฆ์ ซึ่งญาติโยมก็ได้ทำมาโดยตลอด แต่วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพิเศษ เพราะฉะนั้นเมื่อตอนเย็น
กบน้อยนี่จะ คลุกเข้าสมุนไพรมันจะกินได้ง่ายพี่น้อง เนื้อจะแซ่บมาก พี่น้อง แซ่บมาก ลูกโดด มีหมดพี่น้อง ผัก กินกับข้าวเลยแซ่บมาก กับแกล้มอย่างดีเลยแหละพี่น้อง
ก็จะได้พาญาติโยมสาธุชน สวดมนต์เย็นในวันพรุ่งนี้
เนื้อเขาลุยๆ แซ่บๆ เลยแหละพี่น้องเอ้ย
ญาติโยมสาธุชนท่านใดมีความประสงค์ก็เชิญพร นำในสิ่งของ
เยี่ยม
นั้นมา
ลูก เมนูถือว่าเด็ดอีกเมนูหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บมาก กินกับข้าวสวยก็ได้พี่น้อง แซ่บๆ มาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆ รวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ สวัสดีครับผม